Doors opening.
อืมสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว จี ทำอะไรอ่ะ
ยังอยู่ ยังอยู่จริงๆ ยังอยู่
โอ้โห
那写法
อยากได้ไม้แหละดูออก
ตัวนี้ครับเจียเฉียน
โดเรมอนหายไปไหนแล้วเมื่อกี้
มูลค่าของสิ่งของ
น่ารัก
ข้อดีอย่างหนึ่งแต่กระดาษที่ไม่มีเส้นเนี่ยคือกระดาษที่เวลาเขียนแล้วเราจะฉลาดนะครับ
Snow Peach Smoothie เหรอ
มีโซดาไม่เอาเป็นมีที่โรเบอร์ได้ไหม
กูจ่ายผ่าน wallet ได้ไหม
ได้ไม่ได้เดี๋ยวให้
ไม่ มึงจ่าย
ดีนะที่กูไม่ยอมแพ้ตัวเองและเพื่อนยิบ
For example sentence is 我跟他一起去吃晚饭 Used with 一样 to express that two things are the same in some way. The
ไอ้
เราต้องมีเราต้องมีหน่วยกดสไลด์
People plus 一起 plus verb plus object. For example sentence is.
วู
วายเล่นกันเอง
้ผิดสามข้อว่ะ
ยังนะ
ซื้อหายแล้ว
อาจารย์มาแล้วใช่ไหม ชอบเสียง
เต้า
You think in this sentence เสียง means think เอ่อ but 要 means เหรออะไรเนี่ยแป๊บนึงนะคะ
ผมสีแรงตลอด นะคะ ทุกคนจะต้องมีสองเครื่องเป็นอย่างต่ำมือถือสองเครื่อง iPad สองเครื่องหรืออย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ 可是大家要注意的就是你们要回去多多复习นะคะ
我我跟朋友吃饭的时候啊，用 A A 制做法。谢谢你，ขอบคุณครับ
อุ้ยไม่มีมุกกระดุมไม่ขึ้นอ่ะ อืม
เขายืนขวางทางเข้า
ไหมขนาดนี้ไหม
อืม เยอะไปไหม สองหน่วยก็พอแล้วมั้ง
สองหนวดเอ่อสองหนวดก็ได้แล้วก็อันนี้สักสามสี่ตัว
อ่าของแบบนี้นะ แล้วก็อะไรอันนี้
อ่าฮะฮัลโหล เอาไว้เอาไว้ที่ร้าน
นะครับ อัดเสียงที่ตัวเองกำลังนั่งอ่านอยู่นะครับ ซึ่งก็ จะเริ่มในอีกไม่กี่นาทีนี้
บ๊ายบาย
ความโปรดปรานยังสู้อูไฉเหยินไม่ได้ด้วยซ้ำ